ปลูกแตงกระป๋องหนึ่งได้แค่5 ตัน แล้วปีนี้จาก5 ตันเป็น2 เท่าเป็น10 ตันครับ
โอ้ได้ผลผลิตเพิ่ม2 เท่า
ครับครับผม
ปลูกอะไรบ้าง
อันนี้ปลูกถั่วพูถั่วฝักยาว แตงแล้วก็มะระครับ
ทำมากี่ปีแล้ว
7 ปีครับผม
7 ปีแล้วประสบการณ์โชคโชน
ครับผม โชคโชนเลยครับผม
เป็นยังไงบ้าง <laughs> เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้เมื่อก่อนนี่ก็โอ้ถือว่าเซียนยาเลยก็ว่าได้ครับผม
ใช้ยาเยอะ
ครับผมใช้ยาเยอะใช้สารเคมีเยอะครับผม ต่อไฟต่อไฟครับ อย่างเราปลูก ถั่วฝักยาวไฟหนึ่งเราต้องลงทุนขั้นต่ำก็5,000ครับผมเนี่ยจะฉีดยาฆ่าแมลง3 วันฉีดครับ ปุ๋ยเคมีก็3 วันใส่
ต้นทุนเยอะ
ครับผมต้นทุนเยอะครับ
แล้วอันตรายด้วยเนาะ
ครับ อันตรายครับ ปลูกแตงกระป๋องหนึ่งได้แค่5 ตัน แล้วปีนี้จาก5 ตันเป็น2 เท่าเป็น10 ตันครับ
โอ้ได้ผลผลิตเพิ่ม2 เท่า
ครับผม
โอ้เคล็ดลับเป็นยังไงครับใช้อะไร
เคล็ดลับ ก็ 4Tree บวก booster ครับผม
นี่เลย
ครับผม
กี่วันฉีดครั้ง
1 อาทิตย์ฉีดครั้งครับผม ครับผม
นะใช้มา ถึงปีหรือยัง
ปีหนึ่งครับ
ใช้มาได้ปีหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ติดอกติดใจอะไรกับ 4Tree Booster เล่าให้ฟังหน่อย
ปลอดภัย เพิ่มผลผลิต ลงทุนแค่หลักร้อย กำไรหลักหมื่นครับ
นี่นะครับสุดยอดจริงๆนะขอให้พี่สงกรานต์มีผลผลิตเพิ่มนะปลูกอะไรก็ขอให้ได้ผลผลิตเพิ่มนะครับเรียกว่าลดต้นทุน
ครับ ครับ
นะครับเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้ขอบคุณพี่สงกรานต์มากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ